พาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันนะครับ ระหว่างตุรกีพบกับเนเธอร์แลนด์ ราคาต่อรองเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์ต่อครึ่งควบลูกครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมในกลุ่ม G นัดแรก ตุรกีเตรียมเปิดสนามอาตาเบิร์กโอลิมปิยัสสตาดีต้อนรับการมาเยือนของทีมเนเธอร์แลนด์โดยเจ้าบ้านตุรกีภายใต้การนำทีมของเซนอนกูเนสแม้ว่าจะได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับแต่ทว่าเกมนี้พวกเขานั้นก็ยังคงต้องตกเป็นรองในเรื่องของเรทราคาอยู่ดี แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการเจอทีมเยือนตลอด สอง เกมหลังสุดพวกเขายังไม่เคยแพ้เลยนะครับ ประกอบกับการเฝ้าบ้านตลอด สิบสอง เกมหลังสุดในทุกรายการแพ้มาเพียงแค่หนเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ของกุนซือแฟรงค์เดอบัว แน่นอนว่าพวกเขานั้นขาดหัวใจในเกมรับอย่างเวอร์จิลฟานไดไปนาน แต่ก็ดูเหมือนว่าทีมนั้นจะปรับตัวได้บ้างแล้วนะครับ และผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ยังทำได้ดีตลอด ห้า เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครเลย ดูแล้วเกมนี้ตุรกีผลงานในบ้านของพวกเขานั้นก็ยังคงหวังผลได้อยู่นะครับ เพราะเล่นกันพลาดยาก ขนาดฝรั่งเศสก็ยังเคยพลาดท่ามาแล้ว ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะมีแต้มแรกในถิ่นของตัวเองไปได้ครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยตุรกีสกอร์คาดตุรกีเปิดบ้านเสมอกับฮอลแลนด์ หนึ่งหนึ่ง